AXON แนวทางเป็นยังไงบ้างครับอ่าคุณ Only Lens พอดีว่า AXON เนี่ยมีบทวิเคราะห์จากคุณเชพอดี ผมยังไม่ได้อ่านนะครับ ทีมงานผมแปลไว้ให้แล้ว <laughs> ผมยังไม่ได้อ่าน เดี๋ยวผมอ่านไปพร้อมทุกคนเลยแล้วกันนะ โอเคไหม AXON ใครใช้งาน Rocket Tool เนี่ยก็อย่าลืมกดบทวิเคราะห์ด้วยนะครับ แล้วก็มากดบทวิเคราะห์หุ้น เรามีบทวิเคราะห์หุ้นนะครับ ทั้งจาก Seeking Alpha แล้วก็จากคุณเช ผมจัด AXON ให้ก่อน อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่ได้อ่านมาก่อนด้วย อาจจะสรุปแบบว่าไม่ได้กระชับเนาะ เป็นการอ่านไปพร้อมกันนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับที่แปลให้ แต่จำได้ว่าเมื่อวานเนี่ยเปิด Webull ดูนะครับ แล้วพบว่า AXON เนี่ยมีการร่วงเหมือนกันนะครับ หลังจากประกาศไตรมาสนะ แต่ว่าก็ฟื้นตัวเร็วมากเลยนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าเขาแปลไว้ว่าไงบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจคือทำไมอัตรากำไรนะครับถึงพลาดเป้าอย่างกระทันหัน ในรายงานผลประกอบการสุดโหดรอบนี้กำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ เพราะกลุ่มผลิตภัณฑ์ Connected Device ต้องแบกรับผลกระทบจากภาษีนำเข้าเต็มไตรมาส ในขณะที่สัดส่วนรายได้เอียงไปทางแพลตฟอร์ม Solution และโครงสร้างพื้นฐาน ดี เอฟ อาร์ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วจะรับรู้รายได้ล่วงหน้าด้วยอัตรากำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่าซอฟต์แวร์ อย่างไรก็ตามฝั่งซอฟต์แวร์ยังคงทำอัตรากำไรขั้นต้นได้ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยรายได้จาก Service และ Software as a Service เติบโตขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ประจำปี เอ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ แต่ตัวฉุดรั้งในระยะสั้นคือฝั่งฮาร์ดแวร์ และการตัดสินใจเร่งการใช้จ่ายตัว CapEx นะครับ ไปกับ Voice Drone Vehicle Intelligence และการขยายความครอบคลุมในตลาดต่างประเทศ หากคุณลองสร้างแบบจำลองดูจะเห็นว่าทุกๆ สิบ จุดของการเปลี่ยนสัดส่วนรายได้จากซอฟต์แวร์ไปเป็นอุปกรณ์จะฉุดอัตรากำไรขั้นต้น รวมของบริษัทลงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย จุด และเมื่อรวมกับเรื่องภาษีนำเข้าอัตรากำไรโดยรวมจึงถูกบีบอัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตลาดต้องการความได้เปรียบในการดำเนินงาน แต่ผู้บริหารเลือกที่จะซื้อเวลาเพื่อสร้างผลกระทบในอนาคตนะครับ ซึ่งคุณ Shay Boloor บอกว่าเห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้ ตัวเลขการจองหรือว่า Booking เนี่ยดูอ่อนลงเล็กน้อยตามพาดหัวข่าวทำให้พวก เอ ไอ Algorithm แห่กันเทขาย แต่สิ่งที่ต้องดูคือเบื้องลึกของตัวเลขต่างหากดีล cloud ขนาด เก้า หลักในยุโรปปิดไปในเดือนตุลาคม ไม่ใช่ไตรมาส สาม และผู้บริหารแทบจะส่งสัญญาณว่าไตรมาส สี่ นี้จะเป็นสถิติใหม่สำหรับทั้งตลาดระดับรัฐบาลกลางและรัฐท้องถิ่นนะครับ นี่เป็นเพียงสัญญาณรบกวนที่เกิดจากจังหวะเวลาตามแบบฉบับของโมเดลที่การรับรู้รายได้ตามหลังยอดจอง ซอฟต์แวร์ที่เพิ่มขึ้นตามสัญญารายปี สิ่งนี้ยังอธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงยังคงยืนยันอัตรากำไร EBITDA เนี่ยทิ้งไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีนะครับไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปรับเพิ่มคาดการรายได้เป็น สองจุดเจ็ดสี่ พันล้านดอลลาร์ หากคุณภาพของงานในมือก็คือตัว backlog เนี่ยกำลังแย่ลง คุณจะไม่มีทางเห็นการรวมกันของตัวเลขเหล่านี้เด็ดขาดนะครับ Unit Economic นะครับกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง อัตราการรักษารายได้สุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุกๆ ดอลลาร์ของกลุ่ม เอ อาร์ อาร์ กำลังเติบโตขึ้นจากการขยายฟีเจอร์และเพิ่มมูลค่าต่อที่นั่ง ผู้บริหารกล่าวว่าแพ็กเกจระดับสูงสำหรับรัฐและท้องถิ่นตอนนี้มีมูลค่าเกิน หกร้อย ดอลลาร์ต่อผู้ใช้ต่อเดือนใน สอง ดีลใหญ่จาก สิบ อันดับแรก ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของฐานลูกค้าปัจจุบันหลายเท่า นี่คือสัญญาณที่บอกว่ามูลค่าตลอดอายุการใช้งาน หรือว่า lifetime value เนี่ยกำลังขยายตัวเร็วกว่าจำนวนลูกค้า และยังอธิบายได้ว่าทำไมการเติบโตของรายได้ที่สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ติดต่อกัน เจ็ด ไตรมาส จึงสามารถอยู่ร่วมกับแรงกดดันด้านอัตรากำไรในระยะสั้นได้ เพราะพวกเขากำลังเน้นไปที่โมเดล Land and Expand ที่จะกลับมาทำกำไรในภายหลัง ด้วยสัดส่วนซอฟต์แวร์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ AXON เก้าหนึ่งหนึ่ง กำลังกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะนี้ ระบบ Prepare ที่ติดตั้งบนระบบจัดการโทรแบบเดิม โดยแทบไม่มีปัญหาในการรวมหรือว่าผสานนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวข้อความถอดเสียงที่สร้างโดย เอ ไอ ข้อมูลที่มีโครงสร้างและวิดีโอจากสมาร์ทโฟนได้ทันที เพื่อลดขั้นตอนการทำงานของมนุษย์ สุดท้ายแล้วคุณเชบอกว่าทำไมถึงซื้อที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ การเคลื่อนไหวหลังตลาดปิดคือการปรับฐานค่า Multiple ตามตำรานะครับ Multiple Reset ในไตรมาสที่ความได้เปรียบในการดำเนินงานถูกเลื่อนออกไปโดยความตั้งใจและจากเรื่องภาษี จริงๆเนี่ยมันคล้ายๆ Meta นะนะเท่าที่ผมอ่านเนี่ย เพราะ Meta ก็โดนเรื่องภาษีนะครับ AXON ก็โดนเรื่องภาษีเหมือนกันเลยนะครับ โอเค โดยสรุปนะครับ บริษัทนี้นะฮะ ก็ยังเป็นบริษัทที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็โดนผลกระทบทางภาษีเหมือนหุ้น Meta เป๊ะเลยนะครับ ใครสนใจสะสมนะฮะ